สำหรับความรักของชาวพิจิก เป็นยังไงนะครับ เมื่อดาวศุกร์พักเนี่ย ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของชาวพิจิกอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าราศีพิจิกตรงข้ามกับชาวราศีพฤษภเนาะแล้วก็ดาวเจ้าเรือนพฤษภก็คือดาวศุกร์เพราะฉะนั้นดาวศุกร์สำหรับชาวพิจิกอ่ะจึงทำงานเป็นดาวแห่งความรักอยู่แล้ว นะครับ เมื่อดาวแห่งความรักร่วมกับราหูและร่วมอาทิตย์อยู่ในราศีมีน ซึ่งราศีมีนเป็นภพปุตตะของพิจิกนะครับเป็นภพปุตตะปุตตะหมายถึงอะไรปุตตะคือ house ที่5ปุตตะหมายถึงเรื่องอะไรที่มันเริ่มต้นใหม่เรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องความชอบความ อยากเล่นสนุกอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือไม่ก็เป็นเรื่องของเด็กเรื่องของคนที่อายุน้อยกว่าปุตตะมันแปลว่าลูกนะครับ สิ่งที่มันจะสะท้อน3อย่างของความรักของชาวราศีพิจิกคือ1จะทำให้ ชาวราศีพิจิก กลับไปเหมือนตอนคบกันใหม่ๆอีกครั้งนึง <laughs> กลับไปมีรักครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยนะ คือมันจะมีความอยู่ดีๆก็อยากจะโรแมนติกอยู่ดีๆก็อยากจะพูดนั่นพูดนี่อยากจะมีสีสันในเรื่องของการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันน่ะ เรื่องที่2ของชาวราศีพิจิกนะครับก็คือ ระวังจะคลั่งรักเกินไป จนกลายเป็นการผูกมัดหรือทำให้ตัวเองคิดไปไกลอันนี้ในกรณีที่ว่าชาวพิจิกที่ยังไม่ได้มีแฟนน่ะกำลังเริ่มต้นคุยกับใครอยู่อะไรเงี้ยระวังคุณจะถอนตัวไม่ขึ้นเพราะว่าดาวแห่งความรักดาวแห่งความลุ่มหลงอ่ะมันไปกองอยู่ในภพปุตตะคือ สิ่งอะไรที่มันใหม่ๆบรรยากาศใหม่ๆที่มันจะเข้ามาชนคุณแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าโอ้ยอันนี้มันทำให้ฉันรู้สึกกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยคือระวังคุณหลงไปไกลนะอันนี้มันจะอยู่แค่ในเดือนเมษายนเท่านั้นนะครับปุตตะเนี่ยมันหมายถึงเรื่องการคิดเองเออเองด้วย นะครับระวังจะคลั่งรักเกินไปจนการเป็นการผูกมัดการบังคับหรือคิดเองไปไกล นะครับ เรื่องที่3ถ้าคุณมีคนคุยอยู่ช่วงนี้อาจจะดูฝันฝันเพ้อเพ้อหวานหวานพูดไปเรื่องแบบไกลไประยะแบบ5 ปี 10 ปีอะ แต่มองอยู่ปัจจุบันเนี้ย กูกำลังหลงอยู่กับอะไรวะเนี่ยนี่ทุกอย่างมันเป็นเรื่องลมปากกับอารมณ์ทั้งนั้นเลยเนี่ยที่เขาพูดมาเนี่ยคือคุณดูฝันเยอะมากอะสำหรับชาวพิจิกเพราะว่าดาวแห่งความรักมันไปกองอยู่ในภพปุตตะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ไม่ได้มีแฟนอะคนที่กำลังเริ่มคบกับใครใหม่ๆอะ ระวังนะจ๊ะเพราะว่าจังหวะของความมั่นคงมันยังไม่จริงตอนนี้ดาวศุกร์ถอยหลังถามว่าความรู้สึกดีอ่ะมันดีไหมมันดีแต่คุณอย่าเพิ่งคลั่งจนเกินไปอย่าเพิ่งรีบจนเกินไปมันเหมือนเด็กที่เห็นของเล่นแล้วอยากได้เลยอ่ะนะครับมันยังไม่ควรเป็นแบบนั้น คุณควรจะรอให้ดาวพระศุกร์โคจรเป็นปกติก่อนแล้วถ้าความรู้สึกแบบนี้มันยังอยู่อ่ะคุณก็ลุยเลย แต่ตอนที่ดาวศุกร์ถอยหลังอยู่ห้ามเด็ดขาด